มีหลายคนนะคะที่อยากจะได้แฟนเก่านะคะที่เลิกลากันไปแล้วเนี่ยกลับมานะคะหรือแม้แต่กระทั่งสามีนะคะที่เลิกลากันไปแล้วแยกกันอยู่แล้วเนี่ยแต่อยากจะให้เขากลับมาเป็นครอบครัวเหมือนเดิมนะคะสำหรับใครที่มีความต้องการแบบนี้นะคะลองฟังดูนะคะว่าคุณยังมีความคิดแบบเดิมอยู่ไหมนะคะฟังแล้วก็คิดตามไปด้วยนะคะว่ามันมันมันคุ้มไหมกับการที่ที่จะเอาเขากลับมาอยู่กับคุณนะคะอ่ะข้อแรกก็คือให้คุณลองทบทวนนะคะเรื่องราวที่ที่คุณได้เลิกลากันแล้วก็การที่คุณคิดอยากจะเอาเขากลับคืนมาเนี่ยมันเพื่อประโยชน์อะไรนะคะความปรารถนาของคุณเนี่ยปรารถนาอยากได้เขากลับมาจริงๆมันคืออะไรความปรารถนาของคุณนะคะ เพื่อประโยชน์อะไรนะคะมันเพื่อประโยชน์อะไร หรือแค่คุณคิดว่าคุณรู้สึกเหงา คุณไม่มีใครตอนนี้คุณคิดว่าถ้าเกิดเขากลับมาคงดี เขากลับมาคุณคุณคงมีความสุขมากกว่าเดิมคุณคงมีความสุขมากกว่าการกว่าการนั่งนั่งอยู่คนเดียว หรือ ข้อสาม บางคนเนี่ยอยากจะได้แค่ชัยชนะได้ความสะใจนะคะได้ความชัยชนะอาจจะแฟนอาจจะไปมือมีมือที่สามนะคะแต่คุณต้องการที่จะแย่งเขากลับมา ให้คุณลอง ชั่งน้ำหนักดูนะคะว่าความทุกข์และความสุขของคุณเนี่ย เวลาที่คุณอยู่กับเขาเนี่ย ทุกข์หรือสุขมากกว่ากันลองชั่งน้ำหนักดูแล้วก็ลองคิดถึงภาพอนาคตจริงๆอ่ะที่คุณต้องการให้มันเกิดขึ้นจริงนะคะว่า ในภาพอนาคตของคุณเนี่ยมันจะมีเขาอยู่ในภาพอนาคตของคุณไหม อย่างที่บอกอะค่ะว่าเวลาที่เราชั่งน้ำหนักความทุกข์กับความสุขแล้วเนี่ยถ้าเกิดว่า เหตุการณ์ในอดีตนะคะเขาทำให้เราสุขมากๆเรามีความสุขด้วยกันมากๆความทุกข์น้อยมากโอเคมันก็คือเหตุผลที่ที่เราคิดว่าเราสามารถที่จะจะสามารถอยู่ด้วยกันได้อีกครั้งหนึ่งแต่ถ้าเกิดความทุกข์มันมากกว่า นะคะสิ่งที่คุณอยากจะเอาเขากลับมานะคะหรือว่าคุณต้องการที่จะเอาเขากลับมาอยู่กับคุณเนี่ย ยังไงมันก็ต้องเกิดทุกข์มากกว่าอยู่แล้วนะคะอันนี้มันจะทำให้คุณมองเห็นมองเห็นภาพอนาคตได้ชัดเจนมากขึ้นนะคะลองชั่งน้ำหนักดูนะคะว่าความสุขและความทุกข์ของคุณเนี่ยที่อยู่ด้วยกันเนี่ยแบบไหนมันมากกว่ากันนะคะความสุขที่คุณ โหยหาอยู่ตอนนี้นะคะคุณสามารถหาได้จากที่อื่นด้วยซ้ำนะคะไม่จำเป็นต้องมีเขาถ้าเกิดว่าคุณไม่ได้รับความสุขมากกว่าความทุกข์นะคะ อืมลองคิดดูนะคะข้อที่สองนะคะให้คุณลองทำงาน เขาเรียกว่าผ่าน ความท้าทายทางอารมณ์ตัวเอง อารมณ์ตอนแรกตอนที่เขาเดินจากไปเนี่ยนะคะตอนที่เลิกลากันใหม่ๆเนี่ยมันก็คงยังไม่ค่อยเท่าไหร่หรอกค่ะ แต่อารมณ์ที่มันรู้สึกว่าเจ็บปวดมากๆก็คือตอนที่เราเนี่ยได้อยู่คนเดียวแล้วมีความคิดที่ฟุ้งซ่านเวลาที่นั่งอยู่คนเดียวแหละความคิดมันฟุ้งไปไกลค่ะมันฟุ้งแล้วคุณปล่อยให้อารมณ์ตัวเองมันไหลไปตามสิ่งที่คุณคิดคุณปล่อยอารมณ์ตัวเองไหลไปตามสิ่งที่ที่คุณจินตนาการ คุณปล่อยอารมณ์ให้ให้อารมณ์ตัวเองเนี่ยมันไหลไปตามอดีตที่มันเกิดขึ้นในเรื่องของไม่ว่าจะเป็นความทุกข์ความสุขก็แล้วแต่คุณนั่งคิดถึงความสุขคุณก็ร้องไห้นั่งคิดถึงความทุกข์คุณก็ร้องไห้อันนี้เขาเรียกว่าการปล่อยอารมณ์ที่มันไหลไหลไปตามอารมณ์ของตัวเอง นะคะปล่อยให้ความคิดและจินตนาการมันไหลไปตามอารมณ์ความรู้สึกของตัวเองอย่างเงี้ยไม่ดีนะคะการอยู่กับตัวเองเนี่ยบางทีเนี่ยเราก็ไม่สามารถที่จะปล่อยให้ อารมณ์ความทุกข์เนี่ยมันหายไปได้เพราะว่าเรากำลังทุกข์อยู่นะคะ การทำกิจกรรมอย่างเช่นการไปออกกำลังกายนะคะการไปจ็อกกิ้งบ้างเจอเพื่อนบ้างเจอครอบครัวบ้างอันนี้มันเป็นการช่วยทำให้เราดีขึ้นในระดับหนึ่งแต่ว่าเมื่อเรากลับมาอยู่กับตัวเองเนี่ยนะคะเราก็ยังยังยังมีความทุกข์เหมือนเดิมมันต้องใช้เวลาค่ะแต่สิ่งที่อยากจะช่วยนะคะให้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 ทุกคนเนี่ยมีความรู้สึกนะคะมีความรู้สึกทางทางทางด้านจิตใจนะคะ คือให้มีจิตใจที่แข็งแกร่ง นะคะด้วยตัวเองเนี่ย มันจะเป็นวิธีการแก้ปัญหา ที่ดีที่สุดคือการแก้ปัญหาด้วยการใช้สติ การมีสติมันจะต้องมีสมาธิใช่ไหมคะเพราะฉะนั้นถ้าเกิดว่าคุณเนี่ยยังปล่อยให้ตัวเองมีอารมณ์ไหลไปตามความรู้สึกทุกข์ของตัวเองตลอดเวลาเนี่ยคุณไม่สามารถที่จะแก้ปัญหาได้ รู้ไหมคะว่าผู้ชายที่เขาอยากจะกลับมาเนี่ยเขาจะไม่ไม่ไม่กลับมาหาคนที่ที่เขาจะรู้สึกทุกข์ด้วยผู้ชายเขาชอบอะไรที่มันเป็นพลังงานในเชิงบวกเป็น energy สูงๆนะคะเขาจะไม่กลับมาหาคนที่มีความเศร้ามีความเหงาเขาจะไม่กลับมาเพื่อปลอบประโลมเราแน่นอนนะคะเขาจะกลับมาเมื่อต่อเรา เมื่อต่อตัวเราเนี่ยนะคะเป็นคนที่แข็งแกร่งทั้งกายและใจแล้ว จำไว้นะคะว่าถ้าเกิดอยากได้เขากลับมาต้องทำตัวเองให้แข็งแกร่งให้เร็วๆนะคะด้วยการด้วยการ ด้วยการไปเพิ่มนะคะเพิ่มให้จิตของคุณเนี่ย สงบนะคะสงบสติ สงบจิตคือมีสติมากขึ้นการที่มีสติมากขึ้นเราก็จะสามารถที่จะ เขาเรียกว่ามีปัญญาไปจัดการกับปัญหาต่างๆได้นะคะกลับมารักตัวเองดูแลตัวเองก่อนอย่าลืมนะคะว่าผู้ชายจะไม่เข้ามาเพื่อปลอบประโลมผู้หญิงแน่นอนเขากลับมาเมื่อเขาต้องการได้รับความสุขเท่านั้นเขาเองเขาก็ต้องการความสุขค่ะเขาไม่ต้องการความทุกข์จากใครเหมือนกันนะคะเพราะฉะนั้นเราต้องปรับที่ตัวเองการที่จะทำให้ตัวเองมีจิตที่แข็งแกร่งเราต้องอยู่กับสมาธิเพื่อที่เราจะได้มีสติปัญญาที่มากขึ้นนะคะการที่เราทำสมาธิบ้างนะคะอยู่กับลมหายใจโอเคมันก็ไม่ง่ายนะคะสำหรับคนที่กำลังมีความทุกข์อยู่แล้วจะให้มาทำสมาธินะคะนั่งรู้ลมหายใจก็คงยากสิ่งที่ครูได้จากการไปเรียนฟรีนะคะในช่องของครูอ้อก็คือการทำสมาธิแบบสี่แปดแปดนะคะลองทำสมาธิแบบสี่แปดแปดดูนะคะมันจะทำให้คุณเนี่ย อยู่กับ อยู่อยู่กับสมาธิได้อยู่กับตัวเองได้ในช่วงขณะหนึ่งทำแบบนี้นะคะเช้ากลางวันเย็นนะคะสี่แปดแปดคืออะไรหายใจเข้าสี่ครั้งหนึ่ง สอง สาม สี่แล้วกลั้นหายใจไว้แปดนะคะหนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปดแล้วค่อยๆปล่อยออกมาหนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปดแบบนี้ค่ะลองทำวนๆนะคะซ้ำๆคุณจะได้อยู่กับสมาธิอยู่กับตัวเองเพื่อให้จิตของคุณเนี่ยแข็งแกร่งขึ้นเพื่อที่คุณจะได้มีปัญญาในการคิดนะคะและวิธีการที่คุณจะเอาเขากลับมาเนี่ยมันมีวิธีการอะไรบ้างนะคะมันจะต้องใช้สตินะคะในการคิดนะคะคือสติและปัญญามันจะมามันจะต้องมาคู่กันเพราะฉะนั้นถ้าเกิดว่าใครที่ยังไม่ได้มีจิตที่แข็งแกร่งลองไปฝึกจิตตัวเองให้แข็งแกร่งก่อนแล้วก็ช่วย ดูแลตัวเองให้มากขึ้นนะคะ ไม่ไม่จมอยู่กับความเหงาไม่จมอยู่กับความเศร้านะคะอย่าลืมนะคะถ้าเกิดว่าเราเนี่ยปล่อยให้ความรู้สึกเศร้านะคะและคุณไหลไปกับอารมณ์เศร้านั้นตลอดคุณจะกลายเป็นคนที่ซึมเศร้าแล้วก็เศร้าไปตลอดเลยเพราะฉะนั้นต้อง ฝึกจิตตัวเองให้แข็งแกร่งโดยการทำโดยการนะคะ โดยการทำงานผ่านความท้าทายทางอารมณ์ ทางทางอารมณ์ก็คือการฝึกจิตของตัวเองให้แข็งแกร่งนั่นเองนะคะ อยากจะให้ทุกคนนะคะลองนำสิ่งที่ครูให้วันนี้นะคะลองไปลองไปคิดทบทวนดูนะคะเดี๋ยว อี พี อื่นๆนะคะเดี๋ยวครูจะนำมาบอกวิธีการอีกนะคะว่าจุดเริ่มต้นเนี่ยเราควรจะทำยังไงอันนี้เป็นวิธีการเริ่มต้นนะคะสำหรับการที่อยากจะได้เขากลับมาอยากได้แฟนเก่ากลับมาครูเป็นกำลังใจให้ทุกคนที่กำลังเจอปัญหานะคะคลิปนี้ลาไปก่อนค่ะ